รถอินเทอร์เน็ตมาใช้ได้วันนี้เลยนะคะ ดีใจดีใจมากๆเลยนะคะ ขอโทษด้วยนะคะโอ้โหดีใจมากเลยนะคะ รถอินเทอร์เน็ตนะคะ มาติดตั้งที่นี่นะคะ พร้อมใช้วันนี้เลยนะคะ
เดี๋ยวถ่ายเขาจะมาอีกรอบ
ทำไมดีแท้ความเจริญนะคะ เข้ามาถึงแล้วนะคะ
รอบนึงนะคะพี่คะมีกล่อง Wi-Fi แบบพก
ตอนนี้ โอ้พี่ๆก็ดีใจมากๆเลยเนาะ เพื่อนๆพี่ๆยูทูบเบอร์นะคะ
พกพานี้ไม่มี
ต่างก็ดีใจมากเลยนะคะ ที่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ เข้ามาถึงนะคะโคกหนองนาจำปาดงแล้วนะคะ
ถ้ามีแบบพกพานี่แบบจะสะดวกมากเลยนะพี่
มันต้องดูว่ามันจะมีสัญญาณไหม อันนี้ต้องลองเช็คสายดู
แล้ววันนี้นี่คือลงกล่องแล้วก็คือสามารถใช้ได้เลย
ใช่ครับใช้ได้เลยครับ ก็ทุกวงจรที่ขอ
ทุกวงจรที่ขอนะคะ สัญญาณอินเทอร์เน็ต
ใช่ค่ะ
หลัง
โอ้ค่ะค่ะ
ต้องแจ้งสำนักงานให้เขามาย้ายให้
นี่นะคะ
ครับผม
<laughs> ติดกันไปเลยเนาะ
พี่คะของหนูเอาไปใส่ต้นไม้นะคะ
มันต้อง ไม่ตากฝนนะ
ไม่ตากฝน
ก็ตรงนี้เนาะไว้ที่รถได้ไหมคะพี่
ต้องเสียบปลั๊กไฟไว้นะครับ
โอ้มันไม่โดนไม่ให้โดนฝนเนาะ
เราให้เจ้าหน้าที่เขาทำงาน
ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากมากค่ะ ไม่รู้แล้วว่าของใครเป็นคนแรกเนาะ
ไหนพี่อดิศรไปไหนแล้ว
มาถึงแล้ว
นะคะมาถึงก็ไม่รีรอเลยเนาะ
นะคะก็
สอบถามกันนิดหน่อยแล้วก็
จะไม่ขัดขวางการทำงาน
เอานะคะ เครื่องไม้เครื่องมือนะคะ ลงมา
ผมอยากลากสายไปไว้ที่ต้นไม้นะ
เอาไปไว้ที่ต้นไม้เลยบอกเขาบอกว่ามันโดนน้ำไม่ได้
ในรถ
โอ้
เสียบไว้ในรถเลย
โอ้กัปตันนะต้องการไว้ในรถนะ
นี่นะคะ
มันมีเราเตอร์แบบบลูทูธเนาะ
เพราะว่ามีข่าวว่าโหลดแอปมาเงินหายไปหลายล้าน ใครมีความรู้
เจ้าหน้าที่บอกแล้วนะครับทุกท่านวันนี้สามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ
ฟังจากกัปตันเนาะ ว่าต้องได้ทำใช้วันนี้ได้เลย
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ ใช้เวลาติดตั้งนานไหมครับพี่ สวัสดีครับผม
นี่นะคะ
ที่จะเล่นเงินนะ
วงจรละ1 ชั่วโมง
วงจรละ1 ชั่วโมง
มันจะลบได้เนาะ พอดีตัวนี้มันลบไม่ได้กลัวมันจะแฮกข้อมูลการเงินนะ
ก็คงจะมีวงจรเยอะอยู่เนาะ
มันบอกว่าล็อกหน้าจอ
โอ้เราพลาดแล้ว
นอนนี่เลยครับ
แก้ไข
ไม่เสร็จไม่กลับครับผม
โอ้ ไม่เสร็จไม่กลับนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ลั่นแล้วนะลั่นแล้วพี่น้องไม่เสร็จไม่กลับนอนนี่เลยนะ
ใช่ใช่
พี่คะ
นี่นะคะ
หนูว่าพี่โทรไปแบบ มี Wi-Fi แบบพกพาไหมครับอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
เราเจ้าหน้าที่ทีมขายเนาะ
ที่มาวันนี้เหรอคะ
อ๋อเขาจะมีโปรให้เราด้วยใช่ไหมคะ
ติดอินเทอร์เน็ตนะคะ
ถ้ามี Wi-Fi แบบพกพานี่โอ้โหสุดยอดเลย
สุดยอดเนาะ
โอ้แสดงวันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนโปร
เปลี่ยนที่เก่า
เปลี่ยนเหมือนเดิม
สบายเนาะ นี่นะคะ
พอเจ้าหน้าที่บอกแล้วนะวันนี้
เจ้าหน้าที่บอกแล้ว
ต่อไปนี้นะคะใน
ไม่กลับ
ทุกๆช่องก็จะเป็น100คลิปต่อวันนะคะ
อ๋อ
เพราะว่ามันรวดเร็วทันใจกว่าแม่
รวดเร็วทันใจ
รีบวิ่งมาเลยนะ
เราก็ไม่ซีเรียสเนาะ
ตัวจะไม่ทันแล้วเนาะ ใคร
เยี่ยที่สอนว่าไงพี่
พอลงมาแล้วโหแย่งสัญญาณ
กัปตันไม่เอาเหรอ
เอาครับผม
ใครไม่ซีเรียสในการโหลดคลิป
ผมพูดส่วนกับ
แม่ดาไม่ซีเรียสเหรอ
ซีเรียส
ไม่ต่อไปจะไม่
ต่อไปจะไม่แล้วเนาะ
ไม่ซีเรียส
หนูได้ยินแม่ดาบอกว่าเราไม่ได้ซีเรียสในการโหลดคลิป
ไม่ต่อไปถ้าเรามี Wi-Fi หรือมีอินเทอร์เน็ตแบบพกพา
พี่อดิศรของเรา
เราก็จะไม่ซีเรียสไม่เครียด
นี่นะคะ นี่นะคะ เราก็ไม่ได้เอาอะไรมาแล้วนะคะนี่นะ พี่ๆก็ต่างก็ดีใจเนาะ น้องๆพี่ๆนะคะยูทูบเบอร์เนาะ นี่นะคะ นี่นะคะขึ้นไปแล้วนะ
เสร็จแล้วเหรอคะ
ยังครับอันนี้ผมแค่ตรวจสอบไอ้นี่สัญญาณ
อันนี้มาตรวจ
สอบ
ใจร้อนเป็นไฟเลย
ใจร้อนโอ้ยวันนี้สีแดงเยอะนะคะ
โอ้รู้สึกว่า
ทำไมสีแดงเยอะจังเลยนะคะ วันนี้
เราจะได้ใช้แล้วโอ้ย
ตรวจสอบ
หลังจากที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตมาไม่มีใครอยู่กับคุณลุงใน FC
<laughs>
คุณลุงกำลังเชื่อมเหล็กอยู่แอดชัยเชื่อมเหล็กอยู่ไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้ว เพราะว่ามาดูนะคะ สัญญาณอยากได้สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ
แล้ว FC นะคะ
ใครก็อยากจะได้เนาะ
รอทีมแผนกขายมาโอ้เราก็จะได้ใช้แล้ว
ก็ได้ใช้แล้วใช้วันนี้เลย
โอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะ FC
ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะก็ดีใจนะคะกับที่นี่ด้วยนะคะ ที่จะมีอินเทอร์เน็ตใช้แล้ว เราก็จะได้สะดวกสบายนะคะ นอนนาก็ได้เนาะไม่ได้ไปยืมของใครอีกแล้วนะคะเนาะ
เพื่อที่ติดมาแล้วเศร้าเศร้าวันนี้
มากครับ
เพิ่นเร่งเฮ็ดงานมาแล้ว
วันนี้ได้ใช้เลยใช่ไหมวันนี้
ครับ ก็ได้ใช้เลยแหละครับวันนี้
ขายเข้ามาตอนไหนครับ สักหน่อยครับพี่สักหน่อยเนาะ
ครับผมกำลังเดินทาง
ก็จะได้กล่องแล้วเนาะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณ
ได้ใช้อยู่ครับแต่อาจจะไม่เสร็จวันนี้วันเดียวนะครับ
มาก <laughs>
เอาทุกคนเนี่ยไม่เสร็จวันเดียว
ไม่เป็นไรเอาของข่อยก่อน
แมน
ครับผม
นี่นะคะ ใครก็อยากจะได้นะ ติดตรงโน้นเลยนะคะของแอดแอน
พี่แอนมันตากฝนบ่ได้
ไม่มี
พี่แอน มันเห็นผู้บ่าวหรอบ่ได้เห็นผู้บ่าวหรอบ่ได้เนี่ยมันแน่นักกดเขาได้ห่า ไปแม่ไปแม่ฟ้าเตรียมอุปกรณ์ไปให้เบียร์ให้งานเลยเจ้าพี่แอน แล้วถามผู้ใด
มีคนจะส่งหมากมาให้ยายเด้อ เดี๋ยวรอก่อนเขามาให้ยาย
เสียงผู้ใดมากกะเจ้าเจ้าอยู่เนาะโอ้ยเป็นผู้ใดพ่อใหญ่ชิดพ่อใหญ่
ไอ้ชื่อเดียวเห็นอะไรก็ไม่รู้
มันใหญ่มันตรง
คุยเอ้ย
มันใหญ่อ่ะมันใหญ่เกินนะหำแตง
ปาดโทปาดโทปาดโท
ตอนนี้คุณลุงให้ย้ายอุปกรณ์ไปทำบ้านแอนด่วน
ไปนะแม่เห็นผู้บ่าวนะบ่ได้
เดี๋ยว
ติ๊กติ๊กเล่น
เดี๋ยวลุงบอกให้คนทางน้ำแข็งไปนั่ง
อย่าไปเสื้อแล้วเด้ออย่าไปเสื้อแล้วเด้อ
ขอบคุณเช่นกันนะแอดชิดก็เนาะ เป็นคนที่เนาะแบบนี้แหละเนาะแอดชิดมา ที่ไรนะคะเนาะ เสียงดังทุกทีเลยเนาะเสียงดังฟังชัดนะคะแอดชิด ขอบคุณเช่นกันนะคะ
ไฟมาแล้ว
Wi-Fi มาแล้วบอก โอ้ ขอบคุณมากๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ